มิสแกรนด์สุโขทัย ชุด สุโขทัย ประตูสู่เมืองแห่งความสุข สุข อุทัย สาวงามจากเมืองแห่งนิยามรุ่งอรุณและความสุข ขอหยิบเอาหลักศิลาจารึก ต้นกำเนิดแห่งอักษรไทย ถือเป็นหลักปฐมบทแห่งประวัติศาสตร์ไทย นำเสนอผ่านรูปแบบของชุดประจำจังหวัด ใช้เทคนิคพิมพ์ลายพิเศษ และปักลงบนตัวชุด เปรียบเสมือนพลังแห่งภาษา นำมาผสมผสานกับลวดลายไทย ลายกนกโมเดิร์น ใช้วัสดุเมื่อต้องแสงไฟแล้วระยิบระยับ อันแสดงออกถึงความเป็นอารยประเทศ โทนสีชุด ใช้การเลียนแบบลวดลายตามหลักศิลาจารึก ออกแบบโดย นายจักรินทร์ พิมพะลา